สวัสดีค่ะทุกคน คดีวันนี้เกิดที่สหรัฐอเมริกา ผู้เกี่ยวข้องในคดีนี้มิกิว่าเจนเกนหรือมิกิ มิกิเกิดและโตที่เมืองปาล์มบีชรัฐฟลอริดา เธอเรียนจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยฟลอริดา และเธอเรียนจบปริญญาโทด้านสังคมสงเคราะห์ ในปี 2009 มิกิไปร่วมงานที่โบสถ์ทำให้เธอได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งต่อมาเขาได้กลายเป็นสามีในอนาคตของเธอ เขาชื่อยูริเจนเกน ทั้งคู่ชอบมาช่วยงานที่โบสถ์หลังจากได้รู้จักและคบหาเป็นแฟนกัน ในช่วงนั้นมิกิก็เริ่มเปิดบริษัทเล็กๆเป็นของตัวเอง ในตอนนั้นยูริก็เปิดกิจการร้านทำผมของตัวเอง เขาทำงานในตำแหน่งช่างตัดผม นอกจากนี้มิกิยังจัดตั้งองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรในชุมชนของตัวเองขึ้นอีกด้วย มิกิได้ก่อตั้งบริษัทที่ปรึกษา เพื่อสนับสนุนลูกค้าและผู้ประกอบกิจการในการวางแผนทำธุรกิจ การฝึกสอน การให้ความรู้ การให้คำปรึกษา และการประชุมผ่านทางเว็บไซต์ นอกจากนี้มิกิยังจัดการประชุมผ่านทางออนไลน์เป็นประจำ ซึ่งเธอได้พูดคุยและบอกเล่าเรื่องของตัวเองในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ เพราะเธออยากให้ลูกค้าทุกคนเป็นเจ้าของบริษัทเหมือนกับเธอ ในปี 2017 มิกิอายุได้ 33 ปี เธอเป็นคุณแม่ของลูก3คน และเธอกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่4 ซึ่งอายุครรภ์ในตอนนั้นประมาณ1เดือน ในคืนวันที่ 29 มิถุนายน ปี 2017 เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุซึ่งเกิดขึ้นกับมิกิ เจ้าหน้าที่ได้มาถึงบ้านที่เกิดเหตุในเวลาประมาณตี 2 เมื่อพวกเจ้าหน้าที่ขึ้นไปที่ชั้น2ซึ่งเป็นห้องนอนใหญ่ พวกเขาพบร่างของมิกิ เธอเสียชีวิตจากการถูกยิง ในบ้านที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่พบน้องชายของมิกิ ยูริและเพื่อนของยูริ ชายทั้ง3คนอยู่ในโรงจอดรถ ในตอนนั้นยูริกำลังตัดผมให้เพื่อนของเขาอยู่ ทั้ง3คนได้ให้การตรงกันว่าคนร้ายเป็นชายสวมหน้ากาก เขาเดินเข้ามาพร้อมอาวุธ คนร้ายได้สั่งให้ชายทั้ง3คนนอนคว่ำหน้าอยู่ที่พื้น จากนั้นคนร้ายได้เดินขึ้นไปที่ชั้น2ซึ่งในตอนนั้นมิกิกำลังนอนหลับอยู่บนเตียงของเธอ จากนั้นพวกเขาได้ยินเสียงดังสนั่นขึ้นหนึ่งนัด หลังจากนั้นคนร้ายได้ขับรถหลบหนีออกไปอย่างรวดเร็ว เมื่อคนร้ายไปแล้วยูริจึงได้รีบโทรแจ้งตำรวจ เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงพวกเขาสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะรู้จักมิกิและรู้ว่าเธอทำธุรกิจอะไร เพราะมิกิจะโพสต์ข้อมูลในโลกออนไลน์ทุกวัน มิกิพูดถึงความสำเร็จและฐานะที่ร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็วของตัวเอง 2 วันก่อนเกิดเหตุฆาตกรรมมิกิได้โพสต์ประวัติของตัวเองแบบสั้นๆในเฟซบุ๊กทั้งรายละเอียดส่วนบุคคลที่อยู่และรายละเอียดทางการเงินทั้งหมด และมิกิยังได้โพสต์เกี่ยวกับธุรกิจของตัวเองทั้งหมดในโลกออนไลน์ การเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดนี้ทำให้มิกิน่าเชื่อถือต่อลูกค้า เพราะเธอสามารถบอกความจริงทั้งหมดแก่ลูกค้าได้ว่าเธอประสบความสำเร็จได้อย่างไร มิกิได้เขียนช่วงหนึ่งว่าฉันรู้สึกทึ่งในตัวเอง ที่ฉันสามารถก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันฉันมีเงินมากกว่า 6 หลักในบัญชี หลังจากโพสต์ถึงความสำเร็จของตัวเองเพียงแค่ 2 วันก็มีคนร้ายบุกเข้าไปในบ้านของเธอ ยูริสามีผู้สูญเสียเขาได้ร้องไห้คร่ำครวญอยู่ตลอดเวลา ยูริบอกกับนักข่าวว่ามิกิเป็นภรรยาและแม่ที่ดี เธอทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น มิกิเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ยูริสันนิษฐานว่าความสำเร็จของมิกิอาจนำภัยมาสู่ตัวเธอเอง จากการตรวจเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดในบริเวณโดยรอบ เจ้าหน้าที่พบว่าคนร้ายขับรถเข้ามาในบ้านที่เกิดเหตุในเวลาเกือบตี 2แต่เจ้าหน้าที่มองไม่เห็นหน้าของคนร้ายเนื่องจากคนร้ายสวมหน้ากากปิดบังใบหน้าไว้ หลังจากการค้นหาเจ้าหน้าที่พบว่ารถของคนร้ายถูกจอดทิ้งห่างออกไปประมาณ 9 ไมล์และคนร้ายได้ทิ้งหน้ากากไว้ภายในรถด้วย เจ้าหน้าที่ได้ออกประกาศแจ้งให้ผู้คนที่เห็นเหตุการณ์ผิดปกติในวันที่เกิดเหตุ ให้ประชาชนช่วยออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับพวกเจ้าหน้าที่ ชายทั้ง 3 คนที่อยู่ในบ้านที่เกิดเหตุถูกนำตัวมาสอบสวนทั้งหมดได้ให้การตรงกันว่า การฆาตกรรมในครั้งนี้น่าจะเชื่อมโยงที่มิกิชอบโพสต์เรื่องราวของตัวเองในโลกออนไลน์ หลายเดือนผ่านไปจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ พวกเขาสามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งราย เขาชื่อโจเซฟ เขามีอายุ 19 ปีในตอนนั้น โจเซฟให้การปฏิเสธว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ จากการสืบสวนอย่างหนักของเจ้าหน้าที่ ผู้ต้องสงสัยอีกหนึ่งคนคือเพื่อนของยูริที่มาตัดผมในคืนวันนั้น เขาชื่อมิตตี้และมิตตี้เป็นคนยอมรับว่ายูริเป็นคนจ้างวานเขาเอง ยูริได้บอกเขาว่าถ้าไม่มีมิกิเขาจะได้เงินประกันชีวิตและทรัพย์สินของเธอ ดังนั้นยูริจึงมาจ้างวานเขาและเขาได้ไปจ้างโจเซฟต่อ และยูริได้มีการจ่ายเงินมัดจำในครั้งแรกให้ทั้งคู่ ในเดือนธันวาคมปี 2017 ยูริถูกจับกุมและเขาถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมจ้างวานฆ่า แต่ยูริให้การปฏิเสธว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของภรรยาตัวเอง ยูริได้ให้การว่ามิตตี้พาโจเซฟมาแนะนำให้เขารู้จัก แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย โจเซฟและมิตตี้ได้ทำข้อตกลงกับเจ้าหน้าที่ว่าพวกเขาจะรับสารภาพและเป็นพยานในคดีนี้ แลกกับการที่พวกเขาอาจได้รับโทษลดลง โจเซฟได้ให้การในชั้นศาลว่ายูริจ่ายเงินค่าจ้างให้เขาล่วงหน้าเป็นเงิน 15,000 ดอลลาร์สหรัฐ จากการตรวจเช็คข้อความในโทรศัพท์มือถือของโจเซฟและมิตตี้แสดงให้เห็นว่าทั้งคู่กำลังมีปัญหาด้านการเงินอย่างหนัก เมื่อได้รับการว่าจ้างจากยูริทั้งคู่จึงได้ตอบตกลง ทั้งสามคนได้วางแผนการฆาตกรรมมิกิไว้หลายวิธี จนในท้ายที่สุดพวกเขาได้สรุปว่ามิกิต้องจบชีวิตด้วยอาวุธปืน น้องชายของมิกิมาเป็นพยานในศาลด้วย ตอนอยู่ในศาลเขาเดินตรงเข้าไปทำร้ายยูริ เขาได้ตะโกนถามยูริว่าทำร้ายพี่สาวของเขาทำไม เจ้าหน้าที่ในศาลได้พาตัวเขาออกไปนอกศาลเพื่อสงบสติอารมณ์ จากคำให้การของพยานที่เป็นเพื่อนของมิกกิ เขาได้ให้การว่า มิกกิได้บอกกับเขาว่าเธอบอกกับยูริว่าเธอต้องการหย่ากับเขา ซึ่งเธอได้บอกเรื่องหย่ากับยูริก่อนเกิดเหตุฆาตกรรมไม่กี่สัปดาห์ แต่หลังจากนั้นมิกิได้เปลี่ยนใจเมื่อเธอได้รู้ว่าเธอกำลังตั้งท้องลูกคนที่สี่กับยูริ นอกจากนี้มิกิยังมีกรมธรรม์ประกันชีวิตที่มีมูลค่า 500,000 ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 17 ล้านกว่าบาทไทย อัยการเชื่อว่าเงินประกันชีวิตของมิกิเป็นเหตุให้ยูริก่อคดี เพราะภายหลังเกิดเหตุในระหว่างเตรียมงานศพของมิกิ ยูริได้โทรศัพท์หาบริษัทประกันชีวิตของภรรยา เพื่อขอรับเงินประกันชีวิตของมิกิ แต่บริษัทประกันได้แจ้งยูริว่ายูรินั้นไม่มีชื่อในกรมธรรม์ประกันชีวิตของมิกิ มิกิได้ใส่ชื่อแม่ของเธอเป็นผู้รับผลประโยชน์แต่เพียงผู้เดียวในประกันชีวิตของเธอ ในเดือนพฤษภาคมปี 21 มิททีและโจเซฟได้ทำข้อตกลงเป็นพยานและให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ มิททีและโจเซฟถูกตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริงในข้อหาสมรู้ร่วมคิดและฆาตกรรม ทั้งคู่ถูกตัดสินจำคุกคนละ 15 ปี ยูริถูกตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริงในข้อหาจ้างวานและฆาตกรรม เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน